เฮ้ย
มีมะม่วง
กินอะไร
ว้าว
กินอะไร
เอามะม่วงถุงนึง ขอหน่วยที่เปรี้ยวที่สุด
เอาน้ำอะไรคะ เอาน้ำอะไรคะ 25 บาท น้ำไม่เอาเหรอ
ไม่ค่ะ
เอาเป๊ปซี่
เอาเป๊ปซี่กี่บาทคะ
ไปแก้วแก้วแก้วเท่าไหร่ดีแก้ว20ก็ได้ค่ะ
ผลไม้ไม่กินเหรอ
เอามะม่วง
เอามะม่วง เป๊ปซี่ เดี๋ยวไหม เดี๋ยวไหม โอเค โอเค ลูกค้า ใจเย็นๆ เดี๋ยวปอกให้ใหม่ เอาแบบไหน เปรี้ยว เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยว
นิ้งเดี๋ยวอย่างหรอ ออนออน
เอาอะไรดี
ออน มีอย่างที่ออยฟัง เดี๋ยวเฝ้า ไปทางก่อน จะพึ่ง เอามะม่วง25เอ้ยมะม่วงถุงหนึ่ง
เอาอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งใจเย็นๆ แฮนแกนบ่ ฮะ
อ่า เจ๊
แถมเลยบอ30
แถมอะไร แถมเปลือก <laughs> ไอ้ไม่บอกเอง
นี่บอกว่าแถมเลยว่า30เลยค่ะแถมเปลือกบอก ครูว่าเป็นยังเล็บคือโค้งฝั่งขวา ค่าครบฝั่งซ้ายคู่แล้วก็จะเป็นไหล่ครบ
เขาเปิดงานอะไรบ้านหนองแวง
เล็บคือฝั่งซ้าย เล็บครบ คือครูว่าเป็นอย่างคือเล็บครบฝั่งซ้าย ค่าเล็บครบฝั่งขวามากับคู่ไหนก็เป็นไหล่ครบ เล็บใจ
พอสุดมือหนาหมดเด้อ
ถ้าเล็บ ไหล่ครบหรือเล็บครบอ่ะคือฝั่งซ้ายไหล่ครบอ่ะคือฝั่งขวา
เป็นหยังบ่มีแขวยำติ
เล็บ
ฮะ
มองมันไง
ถ้าเล็บคือฝั่งซ้ายคือเลี้ยวซ้าย
มันบางอยู่ เดี๋ยวจะตัดให้อีกเทื่อนึง
ถ้าไหล่คือเลี้ยวขวา
มันจั่งค่อยสิน้อยลงเนาะ
เก็ตแล้วว้าวว้าว
เปรี้ยวเดะนี่ อันนี้สีแบบมันยังบ่ทันแก่จัดอะ
บอกไปดิ ภาษาอังกฤษเนี่ย
มันแบบบ่มีความเป็นสีเหลืองอะนะ
เป็นยังคือเป็นเล็บเป็น
ยาดมไผ่ตก
เล็บครบ เล็บครบฝั่งซ้ายถ้าเป็นเล็บครบฝั่งขวาพวกอะไรมันเป็นไหล่ครบง่าย
เย็นเย็นดี
เล็บกับไหล่ ค่อยหาพันแปด สีเขียวอ่ะ กระเป๋าใส่ฮะ บอกว่าแถมให้ แม่ถ้าบอกว่าผู้แถมให้
ไม่ต้องใช้ถุง
บ่เอาเหรอ น้ำไม่กินเหรอคะ
มา
ขอบคุณค่ะ เด็กน้อยกลุ่มนี้น่ารัก
เป็นหกค่ะ
เป็นกันเองดี เพิ่นมาซ้อมกีฬาค่ะ นั่งเซาเมื่อยพอดี กินอย่างแซ่บ มีแต่คนชอบแบบเปรี้ยวจัด <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย